ขั้นตอนแรกนะครับ มาทำน้ำเชื่อมใสนะครับ น้ำตาลทรายสองร้อยห้าสิบกรัม น้ำเปล่าสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เติมกลิ่นมะลินะครับลงไปสักหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับ ถ้าไม่มีน้ำลอยดอกมะลินะครับก็ใช้กลิ่นมะลิแทนได้นะครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลยครับ ใบเตยมัดนะครับ เพิ่มความหอมให้กับน้ำเชื่อมนะครับก่อนเราจะมัดแล้วก็ขยี้กันนะครับเพื่อให้เขาแตกกลิ่นหอมนั่นเองนะครับแล้วก็มัดเป็นปมนะครับ แล้วก็เคี่ยวน้ำเชื่อมนะครับ ให้ใสเลยนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับเคี่ยวจนน้ำตาลทรายนะครับใสนะครับแต่ไม่ต้องเหนียวจนเกินไปนะครับ น้ำเชื่อมใสก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำน้ำเชื่อมใสไปพักไว้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับนำน้ำเชื่อมใสมาพักไว้ในถาดนะครับสี่เหลี่ยม เราก็จะใช้ที่กรองกรองด้วยนะครับเพื่อให้เศษใบเตย เศษกากน้ำตาลนะครับไม่ตกลงไปนะครับ น้ำเชื่อมก็จะใสๆนะครับไม่เหนียวจนเกินไปนะครับ น้ำตาลทรายหกร้อยห้าสิบกรัม น้ำเปล่าห้าร้อยมิลลิลิตร ใบเตย หนึ่งมัดนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับขยี้แล้วก็มัดนะครับกลิ่นมะลินะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ถ้ามีน้ำลอยดอกมะลิก็ใช้น้ำลอยดอกมะลินะครับไม่มีก็ใช้กลิ่นมะลิแทนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เปิดไฟกลางเคี่ยวจนน้ำเชื่อมเดือดนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องคนนะครับปล่อยให้น้ำเชื่อมเขาเดือดเองโดยตามธรรมชาติของความร้อนนะครับ ในระหว่างรอน้ำเชื่อมเดือดนะครับ เราไปทำเนื้อขนมครับเพื่อนๆไข่เป็ดสี่ฟองไข่ไก่สองฟอง ขั้นตอนนี้นะครับให้แยกไข่ขาวออกจากไข่แดงนะครับ เมื่อเราแยกไข่ขาวออกจากไข่แดงหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไข่แดงก็จะสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับแยกเสร็จแล้วเป็นยังไง เมื่อเราแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวเรียบร้อยนะครับทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ขั้นตอนนี้ก็ใช้ผ้าขาวบางนะครับในการบีบเนื้อไข่นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับตีไข่ให้ฟูนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับเราใช้เครื่องตีไข่นะครับ ใช้เวลาตีอยู่ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับอย่าตีมากจนเกินไปนะครับเวลา เราไปทำขนมเนื้อเขาจะ เละนะครับหรือถ้าตีน้อยจนเกินไปก็จะทำให้เนื้อแข็งนะครับเดี๋ยวเรามาตีขนมกันครับเพื่อนๆ เราก็ตีเนื้อไข่จนครบห้านาทีนะครับเพื่อนๆ ก็จะฟูเป็นครีมสวยงามมากครับ ตอนนี้น้ำเชื่อมสูตรเข้มข้นของเรานะครับที่จะต้มขนมนะครับก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนนี้นะครับปิดแก๊สเลยครับเพื่อนๆแล้วก็เอาใบเตยออกกันเลยนะครับ แล้วก็รอจนกว่าน้ำเชื่อมนะครับ จะเย็นนิ่งนะครับถึงจะทำขั้นตอนการหยอดนะครับ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆเมื่อน้ำเชื่อมนิ่งแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับหยอดขนมเลยครับ ก็จะใช้ ช้อนหนึ่งช้อนตวงนะครับในการหยอดนะครับ หยอดให้เขาเป็นวงกลมนะครับเพื่อนๆ หยอดให้เป็นวงกลมนะครับไม่ต้องหยอดติดกันนะครับกระทะผมน่าจะหยอดได้ประมาณสามวงนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนนี้ปิดแก๊สก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะครับ ปิดแก๊ส ให้น้ำเชื่อมให้น้ำเชื่อม นิ่งนะครับแล้วหยอดขนมทองหยอดลงไป เมื่อหยอดแล้วนะครับ ก็เปิดแก๊สเราใช้ไฟกลางนะครับต้มให้เดือดนะครับ ให้เนื้อขนม ด้านล่างสุกนะครับถึงจะกลับด้านนะครับเพื่อนๆ ขนมเราเริ่มสุกฟูนะครับเราก็กลับด้านได้เลยครับเพื่อนๆ พอกลับด้านนะครับก็ต้ม อีกสองนาทีนะครับถึงนำไปพักไว้ที่น้ำเชื่อมใสได้นะครับ ต้มจนครบสองนาทีนะครับไปพักในน้ำเชื่อมใสได้เลยครับ เราใช้กระชอนช้อนไปพักไว้นะครับ พักให้ตัวขนมเขาเย็นนะครับถึงจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับขนมทองหยิบนะครับหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆโอ้โหสวยงามครับขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับสุดยอดจริงเมนูนี้